ไปดูอีกหนึ่งงานอันนี้น่าสนใจมากนะคะ เป็นงานที่จัดแสดงเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยี แล้วแต่ละตัวอย่างที่เขานำมาจัดแสดงเนี่ยคือมันอยู่ใกล้ตัวคนไทยทั้งนั้นเลย
ครับ อืม
การคัดกรองโรคพยาธิใบไม้ในตับ
อ๋อ ครับ
การใช้เห็ดเผาะเพื่อจะเข้าไปแก้ปัญหาไฟป่า
อ๋อ
การคัดกรองเรื่องเบาหวานที่จะมาเข้าจอเอ่อเข้าจอตาเขาเอออย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
เข้าตาครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านวัตกรรมงานวิจัยไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ไปเปิดงานค่ะ ชื่อว่ามหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่างาน TRIUP Fair นะคะ งานนี้อย่างที่บอกว่ารวบรวมผลงานที่เขาบอกว่าพร้อมใช้งานมาจัดแสดง แล้วก็มีเวทีเสวนามีการแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยค่ะ นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เปิดงานมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กันยายนนี้ที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอนค่ะ เป็นการผลักดันผลงานวิจัยและนวัตกรรมของไทย ให้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ยกระดับความสามารถของภาคอุตสาหกรรมนะคะ ผ่านการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมพร้อมใช้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ผลงานค่ะ แล้วก็ยังมีบูธบริการให้คำปรึกษาช่วยแก้ปัญหากว่า ห้าสิบ หน่วยงานด้วยนะคะ ตัวอย่างผลงานที่น่าสนใจนะคะ เมื่อสักครู่อย่างที่ยกตัวอย่างไป เขาบอกว่ามีระบบบูรณาการปัญญาประดิษฐ์เพื่อการคัดกรองเบาหวานเข้าจอตา ชุดตรวจคัดกรองโรคพยาธิใบไม้ในตับแบบรวดเร็วนะคะ มีการใช้เห็ดเผาะเพื่อแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างยั่งยืนค่ะ มีรถอีแตนอเนกประสงค์ไฟฟ้าด้วยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยอย่างโซน Innovation Showcase ที่เราไล่เลียงไปเนี่ยก็จะมีผลงานวิจัยนวัตกรรมพร้อมใช้ สี่ ธีมหลักๆ การแพทย์สุขภาพเมื่อสักครู่นี้ใกล้ตัวคนไทยหมดเลยนะ
ครับ
การเกษตรและมูลค่าอาหารและอาหารมูลค่าสูงนะคะ อีกหลายตัวอย่างซึ่งสามารถไปดูได้ในงานนี้นะคะ ทางคุณสุภมาศรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็สอดรับกับนโยบายของกระทรวงนะคะ ที่มุ่งสร้างงานวิจัยมาจากผู้ใช้งานจริง ตอบสนองความต้องการได้ตรงจุดค่ะ ภายในงานยังยังมีการมอบรางวัลและประกาศเชิดชูเกียรติผลงานวิจัยที่มีผลกระทบสูงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อยกย่องแล้วก็สร้างความตระหนักในคุณค่าของงานวิจัย ก็จะเป็นต้นแบบของผลงานที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ด้วยค่ะ
ก็ต้องการให้โจทย์งานวิจัยเนี่ยมาจาก user หรือว่าผู้ใช้งานจริงๆนะคะ เพื่อที่นักวิจัยได้ทำผลงานเหล่านี้ แล้วก็กลับคืนสู่สังคมได้อย่างแท้จริงนะคะ